วันนี้จะพามาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้า มอเตอร์ไซค์ครับ ใช้ประแจเบอร์ 12 ขันน็อตออก จะมีน็อตอยู่ 2 ตัว ข้างบนกับข้างล่าง ผ้าเบรกผมสั่งมาทางออนไลน์ครับ แอปสีส้มราคาก็ไม่ได้แพง เมื่อขันน็อตทั้ง2ตัวออกแล้วก็ใช้ตัว T เบอร์ 8 หรือประแจ เบอร์ 8 มาขันน็อตยึดขาผ้าเบรกเพื่อคลายผ้าเบรกจะได้ดึง ปั๊มออกมาง่ายๆครับเมื่อคลายเสร็จแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยครับโยกๆหน่อยนึง เราก็คลาย น็อตออกมาให้สุดเลยครับจนสุดเกลียวแล้ว ใช้มือดึงออกครับ ดึงออกแบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับผ้าเบรกก็จะหมด จนจะถึงเนื้อเหล็กแล้ว อาการผ้าเบรกหมดก็รถ จะมีเสียงครับ เวลาขี่ ส่วนตัวนี้ผม DIY ขึ้นมาเพื่อเอาไว้กดปั๊มผ้าเบรกลง เวลาใส่ผ้าเบรกใหม่จะได้ใส่ได้ง่ายครับถ้าไม่กดลงเราก็จะ ไม่สามารถใส่ผ้าเบรกได้ กดปั๊ม นี้ลงไปให้สุดเลยครับ ถ้าใครไม่มีก็ ใช้ เหล็กแบนๆ หรือไขควง อะไรก็ได้ครับที่สามารถกดมันลงไปได้ครับ นี่ครับ ปกติแล้วเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกเราต้อง ล้างสิ่งสกปรกออก แต่วันนี้ผมไม่ได้ล้างครับเพราะ จะต้องเปลี่ยนแล้วก็รีบไปส่งลูกไปโรงเรียนครับ อันนี้ก็เป็นผ้าเบรกใหม่ที่ผมสั่งมา 3 คู่เลยครับราคา60 บาท ได้3คู่เลย เราก็เอาของเก่ามาเทียบดูว่ามีขนาดเท่ากันไหม โอเคครับ เมื่อเท่ากันแล้วเราก็ใส่ผ้าเบรกเข้าไป เอา ขาที่มีรูนี้ลงมาข้างล่างครับ ตัวเล็กก็จะอยู่ข้างใน ใส่ตัวไหนก่อนก็ได้ครับ จัดระเบียบนิดหน่อยเมื่อจัดระเบียบได้ที่แล้วก็ เอาเหล็ก เอาน็อตยึดขาผ้าเบรกมา ใส่ครับ นี่ครับ น็อตเบอร์8เมื่อกี้ ก็ใส่เข้าไปสอดเข้าไปในรูทั้งสองขาเลยครับ แล้วขันเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็ถ่างๆออกให้มันมีรูสำหรับ ไว้สำหรับใส่เข้าไปให้พอดีกับจานผ้าเบรกครับ
พี่เอ้ยมาถุงเท้ามาใส่ ตอนนี้ใส่แล้วมันบอก เอ้ยมาถุงเท้ามาใส่
ใส่เข้าไป
ใส่
เราก็ให้ จานผ้าเบรกเข้าไปตรง ผ้าเบรกทั้งสองข้าง แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป ทั้งสองตัว ก็เป็นอันเสร็จครับขันน็อตเบอร์8ด้วยนะครับเข้าไปให้แน่น เมื่อขันน็อตแน่นแล้วก็ไปไล่ลมครับกำเบรก กำไปเรื่อยๆจนตึงมือก็เป็นอันเสร็จครับ ขอบคุณครับ